คือยังไงหรอ
ลูกบอลลูกนี้นะคะ
ดองคือไง
แมตช์ที่แข่งไทยเกาหลี
เออ
ก็ หลังสนามค่ะหลังฉากคือเปิดตัวนักกีฬาออกมาตึ้งตึ้งตึ้งทีละคนเขาก็จะแจกลูกบอลให้คนละลูกให้ปาให้แฟนคลับก็คุยกันว่าเดี๋ยวฉันจะปาให้ครอบครัวฉันนะฉันจะปาให้ครอบครัวฉันอะไรเงี้ย
เออเออ
นี่เขาก็ด้วยความเป็นแบบนะ
เออ
ไม่ได้เราต้องปาให้แฟนคลับเราจะมาปาให้ครอบครัวเราแล้วคนที่ซื้อบัตรมาเขาจะยังไง
เออเราเป็นกัปตันน่ะใช่ไหม
เราต้องปากระจายไปให้ทั่วสนามเธอไปตรงนี้
เออกัปตันต้องอย่างนี้รับผิดชอบ
จัดแจงด้วยจัดแจง
นี่ไปตรงนี้ไอ้
เออ
คนนี้ไปคนนี้คนนี้ไปตรงนั้น
นู่นไปตรงนู้นตรงนู้นจัดแจงหมดทุกอย่างเอาเหรอโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออ เออ
เปิดตัวออกมาปุ๊บปุ๊บทุกคนปาหมดติ้วติ้วติ้ว อันนี้ก็ แย่งซีนเดินไปให้ผู้ชายคนเดียว
ฮะ อ้าวกัปตัน
เราก็บอกเขาแต่เราก็ไม่คิดว่าทุกคนจะทำตามเรา
ก็คุณเป็นกัปตัน
ไม่มีใคร
คุณสั่งอะไรเขาก็เชื่อ
พอ
เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ากัปตันจะทำกับเขาอย่างนี้
ลงสนามไปทุกคนก็กระจายตามที่จัดแจงปลากันสวยงามเราก็ดูอุ่นใจแล้วทุกคนได้ทั่วถึงแต่ก่อนนั้นเราก็ไปขออนุญาตผู้ควบคุมอาจารย์น้องๆกับปลาให้แฟนคลับหมดแล้วหนูจะขอลูกนี้เอาไปให้สามีหนูได้ไหม
เออ เออ
อาจารย์เขาก็บอกอ๋อตามสบายเลย <laughs> ก็เลยเดินเอาไปให้
เออ
แล้วตอนนั้นพอเขาเอามาให้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขา
ก็คนมองกันทั้ง
คนมองกันทั้งฮอเลย
ผมก็ตกใจ
ก็คือไม่ได้เจอเขาเลยตั้งแต่แต่งงานเสร็จ
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
โอเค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 
เนี่ยให้ความสำคัญกับเขาเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่เคยลืมเขานะอย่าง
อืม เอ
โอ้
นี้
จบสวยจบสวยโอเคโอเค
ออ่ะโอเค โอเค
แต่ก็มองว่าแฟนคลับทุกคนเข้าใจ